เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายซาการียา สะอิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนราธิวาสเขต 4ประกอบไปด้วยอำเภอระแงะจะแนะสุขีรินพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับจากการที่ได้ลงพื้นที่หลังน้ำท่วมหนักใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ทราบว่าไม่ใช่เฉพาะบ้านเรือนและทรัพย์สินเสียหายครับท่านประธานแต่ยังมีวัดมัสยิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนหลายแห่งได้รับความเสียหายโรงเรียนบางแห่งยังไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ปกติเนื่องจากมีเอกสารอาคารครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์การเรียนการสอนที่ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับฝากท่านประธานไปยังกระทรวงศึกษาธิการสปป.สพม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งความช่วยเหลือด้วยครับท่านประธานครับศึกเนื่องจากน้ำท่วม ไม่ได้เลือกแต่เฉพาะโรงเรียนรัฐครับเพราะฉะนั้น ก็ยังมีโรงเรียนเอกชนอีกหลายแห่งที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเช่นโรงเรียนปอเนาะสถาบันปอเนาะตาดีกาโรงเรียนสอนศาสนาในวัด ที่ไม่ได้รับการเยียวยาเนื่องจากไม่มีงบประมาณซึ่งการสำรวจเบื้องต้นทั้ง3จังหวัด จะต้องใช้งบประมาณประมาณ42ล้านบาทอันนี้เป็นข้อมูล นะครับ จากวันที่14มกราคม ที่ผ่านมานะครับแต่อาจจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีนะฮะช่วยสนับสนุนโดยใช้งบกลางมาช่วยเหลือพี่น้องโรงเรียนเอกชนด้วยครับเพราะว่าทางโรงเรียนก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะ คนที่เรียนก็คือลูกหลานของเราเองเหมือนกันนะครับท่านประธานครับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของการขอขึ้นเงินเดือนของโต๊ะครูและผู้ช่วยโต๊ะครูโรงเรียนปอเนาะนะครับ ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขว่าด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนสถาบันปอเนาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2550 ให้ได้เงินอุดหนุนค่าบริหารจัดการสถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน 1,000 บาทต่อค่าตอบแทนโต๊ะครูผู้ช่วยโต๊ะครูจำนวน 2,000 บาทต่อคน จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะ17 ปีผ่านไปไม่มีการขึ้นเงินเดือน หรือได้ทำใดๆเลยครับท่านประธานเป็นที่ทราบดีว่าค่าใช้จ่ายปัจจุบันสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับอัตราเงินเฟ้อ17 ปีผ่านไปเปลี่ยนแปลงมากครับดังนั้นอยากฝากไปยังกระทรวงศึกษาธิการหากสามารถเพิ่มค่าตอบแทนโต๊ะครูและช่วยโต๊ะครูจากเดือนละ 2,000 เป็น 3,000 ค่าบริหารจัดการจาก 1,000 เป็น 2,000 ให้เสมอภาคเช่นเดียวกับศูนย์อิสลามศึกษาประจำมัสยิดนะฮะหรือตาดีกาจะใช้งบประมาณเงินเดือนประมาณแค่1,300,000 บาทต่อเดือนหรือประมาณปีละ16ล้านบาทครับท่านประธานขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับเชิญท่านทรงยศ ลามสูตรครับ
ครับ